พ่อเหี่ยวยายคองไปไส
ยายคองอยู่ในเฮือนพุ้น มึงมาหยัง
เอาสบู่มาให้ลาว ลาวสั่งสบู่สองก้อน ว่าเจ้าสิใช้กับลาว ข้อยก็เลยเอามาให้
โอ้
ลาวเฮ็ดหยังอยู่
เพิ่นอาบน้ำอยู่บ่
โอ้ เอ้า เจ้าสิเฮ็ดอิหยัง คือมีผ้าถาด มีกล้วย มีหยัง สิเฮ็ดหยังเนี่ย
โอ้ย กูว่าเหลือกล้วยหวีเดียวนี่ กูว่าสิเฮ็ดบวชชีกิน
เอากล้วยหลายๆ เครือนั่นบ่
ว่ากูขายเบิดแล้วเนาะ
อ้าว เจ้าก็บ่แบ่งไว้ข่อยแน่เนาะ ข่อยยังว่าข่อยสั่งยายคองมาอยู่ บอกว่าเอาไว้ข่อยจักสองหวี
เอ้า สั่งมาจั่งใดเพิ่นบ่เว้าแหม เพิ่นบ่บอกแหม กูว่าสิฮู้
โอ้ย
มันก็เหลือหวีเดียวนี่แหละ
ข่อยเห็นกล้วยเครือนั่นมันละอ้วนเป็นตาแซ่บคือหยังนี่ เบิ่งดู หน่วยอ้วนคือหยังนี่ แบ่งข่อยแหน่ครึ่งหนึ่ง
เอ้า มันเหลือหวีเดียวหนึ่ง ว่าสิบวชชีกินนี่แหม
เอาหวีเดียวก็แบ่งให้ข่อยครึ่งหนึ่ง
เจ้าอีหลีแม่นบ่
เออ เอาให้ข่อยครึ่งหนึ่งเด้อ
เอา มึงสิเอาครึ่งไหน
แบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่ง
โอ้ย จักเป็นจั่งใดบุเว้ย อันใดแล้วก็แล้ว อันนี้แล้วก็แล้ว หาผู้สิเบิ่งผู้สิติดตามก็บ่มี โอ้ย มันเซ็งแท้เนาะ เบื่อหน่ายแล้วเว้ย
เอ้า เจ้ามานั่งเฮ็ดอีหยังอยู่ผู้เดียวอาจารย์วิทย์
โอ้ย ก็มาเบิ่งโพสต์เจ้าของนี่ล่ะ โพสต์อันไหนลงไปแล้วก็แล้ว เฮ็ดอันไหนลงไปแล้วก็แล้ว หาผู้สิเบิ่งก็บ่มี
เอ้า
เมื่อย
อันนี้คนก็เบิ่งอยู่เด้อล่ะ สี่ห้าคอมเมนต์ก็มีอยู่ ยอดวิวก็หกเจ็ดคนอยู่เด้อล่ะ
โอ้ย ก็น้อยๆ เนาะ ก็เบิ่งก็โพสต์ดอกไม้เนี่ย คนเบิ่งก็เป็นล้านพุ้นเลย
อยากให้คนเบิ่งหลายกว่านี้ อยากให้คนติดตามหลายกว่านี้ว่าติ
แม่น
ข้อยมีเคล็ดลับสิบอกเจ้า เจ้ามีภาพนิ่งจักภาพเจ้าอัดลงไปเลย 10 นาที 15 นาที เจ้าอัดลงไปเลย ทั้งคลิปสั้นคลิปยาวแน่ แคปชงแคปชั่นหมู่นั้นเจ้าอัดลงไป ยัดลงไปเลย เจ้าบ่ต้องย้าน คำคมคำหยังเจ้าใส่ไปเลย มีเท่าใดเจ้าใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นเจ้าก็สิถูกบล็อก
หลังจากนั้นถูกบล็อก
แม่น บัดนี้เจ้าก็สิสบาย บ่ต้องมาเฮ็ดคลิปสั้นคลิปยาวอิหยังอีก บัดทีนี้หั่น สบาย เพราะมันบล็อกไปแล้ว บ่ต้องเฮ็ดอิหยัง
โอ้ย เคล็ดลับดีแต่ว่า โอ้ เข้าท่า เข้าท่า หาเรื่องสบายติ เออ สิได้แม่เว้ย ยังบ่คิดยากเนาะ เอ้า
โอ้ย มันจักโมงจักยามแล้ววะ มันบ่ายไหนแล้วนี่ ใกล้สิค่ำแล้วเด้
สิ 4 โมงแลงแล้ว
ฮะ
สิ 4 โมงแลงแล้ว เจ้าสิไปเฮ็ดหยัง เจ้าสิไปไส
แม่มึงบัดนี้ ทันบ่น้อบัดนี้เนาะ ก็ว่าสิไปล้างรถไหม เอาเงินมาให้จัก 500 ดูไหม
สิ 500 ได้จังได เจ้าไปล้างโลด เดี๋ยวข้อยสิโอนให้เขาเอง
เอาสิโอนให้เขาจังได
เอา ทุกมื้อนี่เขาใช้ออนไลน์กันแล้วเด้ เจ้าสิไปซื้อของร้านไหน ข้อยสิโอนให้ เจ้าไปบอกเขาเลย
โอ้ย ก็สิบ่เถียงกันอยู่หั่นบ่น้อบัดนี้เนาะ สิโอน เจ้าสิโอนไปแบบไหนเนี่ย เอา
เอาก็สแกน QR code โลดเนาะ ทุกร้านน่ะ ข้อยมี QR code เขาเบิด เจ้าสิไปเฮ็ดหยัง เจ้าสิไปซื้อของน่ะ บอกเขาเลย
โอ้ย จะมันยากเนาะ ล้างรถแล้วก็สิโทรมาหากัน ก็สิส่งอัน QR code มาให้กันอีก ก็สิส่งสลิปกลับคืนไปอีก ส่วนสิออกไปได้ ส่วนสินั่นได้ เฮ็ดงานแล้วแล้วก็เด้เงินให้กันโลด มันบ่ได้ติ นี่มันง่ายไหม
โอ้ย เดี๋ยวนี้เขาออนไลน์กันเบิดแล้ว เขาสะดวกสบายกันแล้ว อย่างหยังก็เดโทรศัพท์ โทรศัพท์ เรียบร้อย บ่ต้องพกเงินสด ทุกมื้อหั้น
ทีนี้
มีแต่เจ้าล่ะอยากได้เงินสดอยู่นี่
มีแต่สิโอนมานี่แหม คันไปซื้อบักหุ่งเด้
ซื้อบักหุ่งก็โอน
เอ้า
เขาก็มีQR code อยู่ร้านเขาอยู่แล้ว
แต่ไปซื้อบักแตงนะซั่น
แตงก็โอนหั่นตั๊ว
โอ้ย โอนฮอดบักเอื้อบักแตง
5 บาท 10 บาทโอนได้เบิดแหละ ซุมื้อนี้หั่น เขาบ่พกเงินสดกันดอก
แล้วก็ส่งสลิปกันจะพวกปานนั้น
เออ ก็จั่งซั่นตั๊ว
โอ้ย ซื้อแล้วจักบาทจักบาท เด้เงินให้กันแล้วก็แล้ว งานออนไลน์นี่ถามว่าดีบ่ ระบบออนไลน์นี่ ดีอยู่บ่ ดี แต่ว่ามันยุ่งยากแหม
ยุ่งยากก็เฮ็ดตามสมัยเขาหั่นล่ะ สิไปยุ่งไปยากอีหยังนำเขา เจ้าบ่ได้สแกน ข้อยพี้เป็นผู้สแกนให้นะ
เอาไปเอามาก็เลยสิเถียงกันอยู่หั่น มา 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 เอามาเงินหั่นมา มันสิค่ำ มันสิค่ำ เอามาให้ข้อยจัก 500 ดูมา
ว่าใส่ข้อยสิไปตลาด ข้อยถือมา 1,000 เดียวนี่นะ
พันเดียวก็เอามา มา ข้อยมีเงินทอนอยู่นี่
มีเงินทอนอยู่
ก็บ่ล่ะ ข้อยลืมข้าวซื่อๆดอก
คันสิไปร้านก็ฟ้าวไป เดี๋ยวข้อยสิสแกนให้เขา ข้อยรู้จักเขาอยู่ เบอร์โทรเขาก็มี
มันบ่มีเงินติดตัว จะสิไปจั่งใดล่ะเนาะ มันบ่อันนั้นเว้ย
ก็ยังว่าบ่จำเป็นต้องมีเงิน โอ้ ไปเลย สิไปร้านก็ไป แล้วก็เงินทอน 500 นะ เอามาให้ข้อยนำ
เอา เงินทอน 500 อยู่ไส
ก็เมื่อกี้นี่เด้ เจ้าว่ามีเงินทอน 500 ก็เอามาให้ข้อยนำ 500 นะ เขาบ่พกเงินสด
เอา ข้อยบ่ได้ว่าข้อยมีเงินทอน 500 ได้ล่ะ ก็หมายถึงว่า ไปใช้บริการเขาแล้ว ข้อยก็สิเอาเงินทอนมาคืนให้ ข้อยจะมาทอนให้ซะเดะเดี๋ยวนี้
ไปสิไปร้านก็ไป บ่ต้องเอาดอกเงิน ข้อยมีอยู่ 1,000 เดียวนี่ล่ะ
โอ้ คร้านเด้ ระบบออนไลน์มานี่แหม
อย่าให้รู้เด้อว่ามีเงินเสื่องอยู่บ่อนใดแน่เด้อ ในรถ ในฝารถ ฝาทะเบียนรถ ในกระโปรงหน้ารถน่ะ โอ้ย ข้อยสิไปค้นมันเบิดล่ะ
เนาะ ตอนนี้มีเงินจะหัน ข้อยจะมาขอนำเจ้าให้หยังวะนี่ ข้อยไปได้โดนแล้วตั๊ว นี่ไปเสื่องไปหาสิแตกหยัง เอาตัวนี้ละซั่น